สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tanisorn นะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึงคลาสหรือว่าตัวละครนะครับในเกม Team Fortress นะครับนะ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะหยอกหยอกล้อเล่นนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงคลาสหรือว่าอาชีพในเกมนี้นะครับนะ โดยจะไม่เกริ่นถึงประวัตินะครับ จะเกริ่นแค่ว่าอาชีพนี้นะครับ ตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับนะ แล้วก็มีอาวุธอะไรบ้างตอนเริ่มเล่นนะครับนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ
O I A I O I I A I.
อ่ะโอเคนะครับ เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะ โดยผมจะใช้ map Item Test นะครับ ในการพูดถึงคลาสตัวละครนะครับผมนะ ก็จะมีทีมน้ำเงินเนาะ แล้วก็ทีมแดงนะครับนะ แล้วก็จะมีโหมด Spectre ไว้ดูผู้เล่นนะครับนะ แล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็คลาสตัวละครนะครับเนาะ เราจะเห็นว่ามันมี เก้า ตัวนะครับนะ โดยเริ่มจาก scout นะครับ soldier Pyro demoman Heavy engineer medic sniper และก็ spy นะครับนะ แล้วมึงตัวอะไรนี่ โดยเรามาเริ่มที่น้องเล็กสุดของทีมนะครับ ก็คือ scout นะครับผม scout นะครับ เป็นตัวละครที่มีเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีความเร็วสูงที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหมดแล้วนะครับนะ โดยอาวุธเริ่มต้นของ scout นะครับนะ ก็จะมีเป็น Scatter Gun อันนี้นะครับนะ ก็คือเป็นลูกซองสั้นนะครับ ก็มีความแรงที่อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับนะ ยิงระยะใกล้ๆนี่คือตายได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นปืนพกนะครับ Pistol นะครับผมนะ ก็ใช้ในการยิงนะครับ เวลาที่กระสุนลูกซองหมดนะครับ ต่อมาครับจะเป็นไม้เบสบอลนะครับนะ แต่ว่าผมถือเป็นกระดูกนะครับนะ <laughs> จริงๆมันคือไม้เบสบอลนั่นแหละครับนะ ก็ใช้ในการตีระยะประชิดนะครับนะ ด้วยความที่ scout นะครับมีความเร็วที่ติดตัวสูงนะครับ ก็จะทำให้ตีศัตรูได้ไวนะครับ ทำอะไรก็ไวไปหมดเลยนะครับผม ต่อมาคือทหารผู้รักชาตินะครับ อย่าง soldier นะครับผม ก็ soldier นะครับจะมีเลือดเริ่มต้นที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็จะมี Rocket Launcher นะครับ เป็นอาวุธประจำตัวนะครับนะ ก็มี damage ที่สูงนะครับ แล้วก็ติด critical บ่อยมากนะครับนะ เป็นตัวที่ผู้คนชอบเล่นเยอะมากนะครับ แล้วก็แรงมากนะครับ เหมาะกับสายบวกนะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นลูกซองนะครับนะ ก็จะมีเหมือนเอาไว้ยิงนะครับสำรองนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น shovel นะครับ หรือว่าพวกพลั่วจอบนะครับ เอาไว้ตีนะครับ เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ นี่นะเบรอเบรอนี่นะ ต่อมานะครับจะเป็นวีรบุรุษลุยไฟนะครับ อย่าง Pyromancer หรือว่าชื่อย่อคือ Pyro นะครับนะ ก็เป็นตัวนะครับที่มีความสมดุลดีนะครับนะ ในเรื่องของการวิ่งนะครับ วิ่งก็เร็วอยู่นะครับนะ แล้วก็ยังมีไฟ damage นะครับที่ติดมานะครับ ซึ่งแรงมากนะครับนะ แล้วก็จะมีนี่ครับ ปืนลูกซองครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นปืนพลุนะครับนะ <laughs> เพราะว่าตัวนี้คือธีมของไฟนะครับ แล้วก็มีขวานดับเพลิงนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นค้อนนะครับ เช่นกันนะครับนะ ก็ใช้ตีในระยะประชิดนะครับนะ โดย Pyro นะครับก็แน่นอนครับ ชื่อว่า Pyro ก็ต้องเล่นกับไฟใช่ไหม เขาจะมีปืนไฟเป็นอาวุธนะครับนะ แล้วก็เผานะครับ คือคิดอะไรไม่ได้นะครับ เผาอย่างเดียวนะครับนะ จะมี burn damage ที่สูงมากนะครับ แล้วก็แรงนะครับนะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยในการบวกนะครับนะ ต่อมานะครับจะเป็นนักรบแห่งสกอตแลนด์นะครับ หรือว่า demoman นะครับผม ก็ demoman นะครับ เป็นตัวละครที่คล้ายๆกับ soldier ก็คือทำ damage ด้วยระเบิดนะครับนะ อะไรก็บูมบูมบามบามไปก่อนนะครับ แต่ว่า demoman นะครับจะมีความพิเศษตรงที่เขามีปืนระเบิดนะครับ ซึ่งสามารถยิงแบบ projectile ได้นะครับ หรือว่าแนวโค้งนะครับ แล้วก็มี damage ที่ถี่กว่าของ soldier นะครับนะ อ่า แล้วก็จะมี Sticky Bomb อันนี้นะครับ เป็น main หลักเลยนะครับนะ ซึ่งชื่อมันเลยคือ Sticky Bomb นะครับ ก็คือยิงแล้วมันจะติดกับกำแพงนะครับ หรือว่าวัตถุ ซึ่งสามารถทำให้เราเด้ง boost ได้นะครับ หรือว่าใช้ในการระเบิดป้อมนะครับนะ โดยปืนนี้นะครับสามารถยิงได้สูงสุดถึง แปด ลูกนะครับนะ แล้วก็ยิ่งสะสมเยอะเนี่ยระเบิดยิ่งแรงนะครับ แต่ถ้าเรายิงเกิน แปด ลูกนะครับ ลูกที่เหลือจะระเบิดนะครับ ลดให้เหลือแค่ แปด ลูกนะครับนะ ไม่สามารถยิงเป็น เก้า ลูกได้ และสุดท้ายครับคือ เอ่อ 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 มันคือแก้วนะครับ จริงๆมันคือแก้วนะครับ แก้วเบียร์ แต่ว่าอันนี้ผมถือเป็นดาบนะครับ ก็เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับนะ ซึ่งจะใช้ร่วมกับอาวุธอีกแบบหนึ่งนะครับนะ ก็คือโล่นะครับนะ แต่ว่าถ้าเราใช้อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาครับเป็นพี่ชายใหญ่ของเกมนี้นะครับ อย่าง Heavy นะครับผม ก็ Heavy นะครับเป็นตัวแท้งนะครับ แล้วก็จะมี
Heavy machine gun.
เป็นอาวุธหลักของเขานะครับนะ Heavy นะครับจะมีเลือดที่ สามร้อย นะครับ มีหน้าที่ในการเดินประจันหน้าทุกอย่างครับ เจออะไรก็เดินชนนะฮะ ยิงครับ คือเป็นตัวที่แท้งนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ในการบุกรุกนะครับ ฐานฝั่งตรงข้ามมากๆนะครับนะ แต่ถ้ามี medic ด้วยนะครับ ก็จะดีกว่านี้นะครับนะ แล้ว medic นะครับก็จะใช้ Uber Charge นะครับทำให้ Heavy กลายเป็นอมตะได้ชั่วคราวนะครับ ต่อมาครับเป็นลูกซองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มีไว้สำรองนะครับ เวลาที่ Machine Gun หมดนะครับ <laughs> ก็เป็นลูกซองที่มีประโยชน์ดีนะครับนะ ของ Heavy นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหมัดนะครับนะ คือจริงๆมันคือหมัดเปล่านั่นแหละครับ แต่ผมใส่นวมนะครับวันนี้นะ ก็หมัดเปล่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ด้วยความที่ Heavy นะครับ เป็นคนตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ชอบชกนะครับนะ เขาก็เลยใช้หมัดเปล่าเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็ในการชกศัตรูนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น
หมดตัวและใจ
โอ้ อื้อฮือ
ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
โอ้โฮ อื้อฮือ
บอกลาเจ้าความฝันฉันได้เธอคนนั้นจริงๆสัก
อืม อืม โอ้โฮ อื้อฮือ อะฮะ อื้อฮือ อ่า ก็มากับเสียใจเกเรเลยนะครับผม <laughs> กับ engineer นะครับนะ engineer นะครับเป็นคลาสพิเศษนะครับนะ ที่มีอาวุธลูกซองนะครับ เป็นอาวุธคู่กายนะครับ แล้วก็มีเลือดเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมนะ ต่อมาครับจะเป็นปืน pistol นะครับ เหมือนกับ scout เลยนะครับนะ แต่ว่าจะมีกระสุนที่เยอะมากๆนะครับนะ ไว้สำหรับสำรองนะครับ ในการใช้ในกรณีที่ลูกซองหมดนะครับนะ และต่อมานะครับจะเป็นประแจนะครับ ประแจนะครับใช้ในการตีศัตรูนะครับ แล้วก็อัปเกรดป้อมนะครับ หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ของ engineer ได้นะครับนะ และ engineer นะครับจะมีโหมด build เป็นของตัวเองนะครับผมนะ ซึ่งจะเริ่มจาก Sentry นะครับ ป้อมปืน แล้วก็ Dispenser นะครับ ไว้สำหรับการแจกจ่ายกระสุนและยานะครับ แล้วก็มี Teleporter ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ อ่า นี่นะครับนะ ก็จะเป็นการสร้าง Sentry นะครับนะ ซึ่งจะวางได้เฉพาะที่ที่มันขึ้นรูปป้อม Sentry นะครับนะ ถ้าขึ้นกากบาทแบบนี้ก็คือไม่สามารถวางได้นะครับ นี่ฮะ และเมื่อเรายิ่งตีนะครับ ป้อมเราจะถูกสร้างได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ฮะ รวดเร็วทันใจวัยรุ่น และนี่คือ Sentry Level หนึ่ง Sentry Level สอง และสุดท้าย Sentry Level สาม โอเคนะครับ เรามาต่อที่สิ่งประดิษฐ์ต่อไปนะครับ ก็คือ Dispenser นะครับผม Dispenser นะครับ ตามชื่อมันเลยคือใช้ในการแจกจ่ายเสบียงนะครับ พวกกระสุนและยานะครับนะ โดย Dispenser นะครับจะมีสามเลเวลเช่นกัน ยิ่งเลเวลเยอะนะครับ จะยิ่งแจกจ่ายยาและกระสุนได้เร็วมากขึ้นนะครับนะ และต่อมาครับจะเป็น Teleport นะครับนะ ใช้ในการเคลื่อนย้ายนะครับ ระหว่างจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับผม โดย Teleport นะครับจะมีสองชิ้นนะครับ ก็คือขาเข้าและขาออกนะครับนะ เวลาสร้างต้องสร้างพร้อมกันนะครับนะ และมันจะมีสามเลเวลนะครับนะ ยิ่งเลเวลสูงนะครับ จะยิ่ง teleport คนได้เร็วขึ้นนะครับนะ ใช้เวลาในการชาร์จได้ไวขึ้น สมมุติว่าผมอยากจะย้ายของเนาะนะครับ อ่าดูนะครับเห็นไหม มันเชื่อมจากจุดนู้นมาจุดนี้นะครับนะ ซึ่งมันสามารถเชื่อมจุดไหนก็ได้นะครับ ในเกมนี้นะครับ ถ้าเราไปได้ อ่าสมมติผมอยากย้าย dispenser นะครับ ผมอยากจะย้ายมาไปที่จุดหนึ่งนะครับ ก็เหยียบ teleporter แล้วก็ย้ายได้นะครับ นี่ฮะ และคนต่อมานะครับ เป็นคนที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็หลงใหลในความฉลาดของเขานะครับนะ นั่นก็คือคุณหมอประจำทีมนะครับ อย่าง medic นะครับนะ เขาก็นะครับจะมี perk พิเศษนะครับนะ ซึ่งสามารถ heal ตัวเองได้นะครับ ในกรณีที่ถูกยิงนะครับนะ แล้วก็จะมีปืนเข็มฉีดยานะครับ เป็นปืนประจำตัวเขานะครับนะ แล้วก็จะมีปืน medic gun นะครับ ใช้ในการ heal เพื่อนนะครับ แล้วก็เปิด Uber Charge นะครับ ทำให้เป็นอมตะได้ชั่วคราวนะครับนะ และเป็นหมอครับ มันไม่ใช่หมอธรรมดาครับ เพราะนี่คือหมอบ้านะครับนะ <laughs> มันจะมี bone saw นะครับ หรือว่าเลื่อยหั่นกระดูกนะครับ ติดมาด้วยนะครับนะ ซึ่งเอาไว้ทิ่มแทงศัตรูได้นะครับ โหต่อมานะครับผมนะสำหรับสายซุ่มยิงนะครับนะ ก็คือ sniper นะครับ นี่ครับเป็นไง ก็ sniper นะครับ ตามชื่อมันเลยครับ มันต้องมีปืน sniper นะครับ ซึ่งสามารถแอบตามมุมนะครับ แล้วก็ไปแอบยิงได้นะครับนะ แล้วจะมีหลอดชาร์จนะครับ ถ้าหลอดชาร์จด้านขวาชาร์จเต็มนะครับ ก็ทำให้
Where did I get to that time?
critical นั้นสูง ขึ้นนะครับนะ
The liver? The kidney? I'm losing track.
และต่อมานะครับจะเป็นปืนกลเล็กนะครับ ที่เอาไว้ยิงเวลา sniper เราใช้งานไม่พอนะครับ แล้วก็มีมีดครับเอาไว้ฟันศัตรูในระยะประชิดนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนตัวอื่นเลยนะครับนะ แต่ตอนเนี้ยแตกไป ฝันดีครับน้อง และตัวสุดท้ายนะครับนะ เป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเลยนะครับ ก็คือ spy นะครับนะ spy นะครับสามารถปลอมตัวได้นะครับ แล้วก็มีมีดไว้จิ้มหลังนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ โดย spy นะครับเป็นตัว one hit kill เหมือน sniper นะครับ ก็คือจิ้มหลังได้ตายนะครับนะ แล้วก็จะมี Sapling นะครับ เอาไว้ขัดสัญญาณพวก sentry นะครับ หรือว่า dispenser ของ engineer นะครับนะ แล้วต่อมาจะเป็นโหมด Disguise นะครับ ใช้ในการแปลงร่างเป็นคนในทีมนะครับนะ ได้ทุกคนเลยนะครับนะ ย้ำว่าทุกคนนะครับ สามารถแปลงของทีมตรงข้าม หรือว่าทีมเราเองก็ได้นะครับนะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับนะ เวลาเล่นในเกมเต็มเนี่ยแทบงงเลยนะครับ ในมุมมอง third person นะครับ หรือว่าบุคคลที่สามนะครับ เพื่อนจะเห็นเราเป็นอย่างนี้นะครับนะ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมตรงข้ามนะครับ อย่างสีแดงเขาจะเห็นเราเป็น medic อย่างนั้นนะครับนะอ้อ